ครับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าอัดหน้าจอ oppo นะครับ ให้ปรับความละเอียดไปที่ความละเอียดสูงๆกันนะครับผม โอเคเริ่มแรกเราก็เปิดแอปอัดหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ มีวิธีสอนแล้วนะครับ ว่าแอปอัดหน้าจอมาได้ยังไงนะครับ แอปตัวนี้จะเป็นแอปที่มากับตัวเครื่อง oppo นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วมันจะมีตัวไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ที่ใต้ปุ่มแดงๆ กดใหม่ครับ ทัดไม่ค่อยดี มันจะมีเมนู choice แยกออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ที่ปรับความละเอียดของวิดีโอจะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ถ้าเป็นความละเอียดที่ตัวเครื่องเขาเซตมาให้เลยจะอยู่ที่ปานกลางนะครับ จะอยู่ที่ 720p 8 MB นะครับ ก็คือเป็นความจุนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า เราอัดในความละเอียดสูงๆความจุของวิดีโอก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเลือกเป็น 1080p ภาพมันก็จะสวยแล้วก็คมขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนจะอัดเกมหรือว่า อัดงานนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตัวนี้เลย ภาพมันค่อยชัดนะครับ เราก็ปรับเป็นขนาดที่สูงเลยนะครับ แต่ก็มันเวลาอัดมันก็จะเต็มเร็วหน่อยนะครับ ถ้าเราปรับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลองอัดกันดูนะครับ นี่เราก็กำลังอัดอยู่นะครับ อัดอยู่ในโหมดหน้าจอ 1080p 1080p โอเคครับ นี่ก็เป็นแนวทางการอัดนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ